สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่channel ของครูณัช Breakup Expert นะคะ วันนี้ค่ะ เห็นหลายคนนะคะถามในเรื่องของการ move on ในเรื่องของการเยียวยาตัวเองนะคะ ว่าทำอย่างไรถึงจะ move on จากคนนี้ออกไปได้สักที วันนี้ค่ะณัชมีทั้งหมด 10 ทั้งหมด 9 ข้อด้วยกันนะคะ การเตรียมตัวเพื่อเริ่มต้นในการเยียวยาตัวเองนะคะ 9 ขั้นตอนนี้ค่ะ เรียกว่าอยู่ในหนังสือที่ณัชเขียนไว้นั่นเองนะคะ วันนี้ค่ะณัชจะเอามาแบ่งปันให้กับทุกคนได้รู้กันได้รับรู้เพื่อไปเตรียมตัวนะคะ เตรียมตัวในการ move on จากคนคนนี้ไปให้ได้นะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ข้อ 1 ค่ะ คุณควรหยุดทุกช่องทางการติดต่อกับแฟนเก่าของคุณ ไม่ว่าจะช่องทางใดๆก็ตามนะคะ อย่างน้อย 60 วันนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ บล็อกเลยค่ะ ณัชแนะนำว่าบล็อกไปเลยจะดีกว่านะคะ เพราะไม่อย่างนั้นค่ะ ถ้าไม่บล็อก เวลาคุณเรียกได้ว่าเวลาคุณเศร้า เวลาคุณดาวลงไปจริงๆ หรือเวลาคุณเมาค่ะ ก็คอยที่จะส่งข้อความหาเขาหรือโทรหาเขาตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นณัชแนะนำว่าควรที่จะบล็อกไปก่อนถ้าไหวนะ แล้วในอนาคตค่ะ เราค่อยกลับมาเป็นเพื่อนกันใหม่ มันก็ยังไม่สายนะคะ แต่ตอนนี้เราต้องเอาตัวเราเองไว้ก่อน เอาตัวเราเองเป็นที่ตั้งไว้ก่อนนั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อ 2 ค่ะ หยุดการเล่นโซเชียลมีเดียทั้งหมดนะคะ unfriend unfollow แฟนเก่าของคุณให้หมด เพื่อที่จะได้ไม่เข้าไปส่อง เพื่อที่จะได้ไม่เข้าไปตามดูเขานั่นเอง เพราะถ้าคุณยังตามส่องตามดูอยู่ค่ะ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกว่าคิดถึง รู้สึกว่ายังอยากกลับไปนะ หรือบางทีเขาเริ่มต้นใหม่ไปแล้วค่ะ มันก็ทำให้คุณรู้สึกดาวลงไป รู้สึกแย่ลงไปอีก เพราะฉะนั้นค่ะ ในช่วงที่เยียวยาตัวเองนั้น ถ้าอยากเดินหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ คุณควรที่จะหยุดทุกอย่างให้หมดก่อนนะคะ เพื่อตัวคุณเองค่ะ แล้วก็โฟกัสที่ตัวเองเข้าไว้ ไม่ตามดู ไม่ตามส่องกับเขา ไม่ว่าช่องทางใดๆทั้งสิ้นนะคะ อย่างที่ณัชบอกถ้าทำได้บล็อกไปก่อน บล็อกทุกช่องทางเลย โซเชียลมีเดียทั้งหลาย ช่องทางการติดต่อทั้งหลาย บล็อกให้หมดเลยนั่นเองนะคะ เพราะตอนนี้เป็นเวลาที่เราควรจะเห็นแก่ตัวเราเองทำเพื่อตัวเองได้แล้ว ต่อไปค่ะ ข้อ 3 ค่ะ หยุดการติดต่อกับครอบครัวของแฟนเก่าคุณ หรือว่าเพื่อนของแฟนเก่าคุณนั่นเองนะคะ เพราะจริงๆแล้วเมื่อไหร่ที่เราเลิกลากันไปแล้วเนี่ย กับครอบครัวของแฟนเก่านั้นก็ถือได้ว่าแบบเรียกได้ว่ามันกลายเป็นคนอื่นไปแล้วแหละนะคะ เราเองก็ไม่ใช่ว่าที่ลูกสะใภ้ว่าที่ลูกเขยของเขาอีกต่อไปแล้ว เพราะฉะนั้นค่ะ ให้หยุดการติดต่อทุกช่องทางก่อนในตอนนี้นะคะ แต่ถ้าเขาเป็นฝ่ายทักมาค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ของแฟนเก่าทักมา ก็อาจจะคุยด้วยสักนิดหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นฝ่ายที่จะเข้าไปทักหาเขาก่อน หรือพยายามกลับเข้าไปหาคุณพ่อคุณแม่เขาก่อนนั่นเองนะคะ ถ้าเขาเป็นฝ่ายทักมาโอเคเราควรตอบไปเพื่อเหมือนตอบเป็นมารยาทแค่นั้นพอนะคะ ตอบไปในลักษณะที่เป็นกลางเข้าไว้ นะคะ อย่างเช่นถ้าถามว่าดีขึ้นหรือยังลูกอะไรแบบนี้ก็อ๋อดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้วครับตอนนี้ก็แค่นั้นพอนะคะทักทายตามสมควรต่อไปข้อ4ค่ะลบเบอร์ของแฟนเก่าคุณออกจากเครื่องของคุณไปเลยนะเมื่อเร็วๆนี้ค่ะมีเหตุการณ์หนึ่งนะคะของเพื่อนสนิทนัดเองนะคะประมาณตีหนึ่งแฟนเก่าก็โทรมากระหน่ำโทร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 คือแฟนเก่าคนนี้คือเลิกกันไปได้สักพักแล้วแต่ปรากฏเขาเมานะคะเมาทีไรโทรมาทุกทีนะคะแล้วซึ่งเพื่อนสนิทนัดก็อยู่กับแฟนใหม่ด้วยนะคะมันก็เลยกลายเป็นปัญหาขึ้นมาเพราะฉะนั้นค่ะคุณควรที่จะลบเบอร์ของแฟนเก่าคุณทิ้งไปก่อนในตอนนี้นะคะเพื่อป้องกันการเมาแล้วโทรไปหรือทนไม่ไหวจริงๆอยากที่จะโทรอยากที่จะคุยอยากได้ยินเสียงนั่นเองนะคะเพราะว่าในการเยียวยาตัวเองนั้นมันจะต้องมีช่วงหนึ่งค่ะที่อารมณ์คุณมันจะดาวลงไปแบบต่ำสุดดิ่งลงดิ่งไปเลยจริงๆแล้วมันจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่าฉันอยากทำอะไรสักอย่างอาการเหมือนคนลงแดงเวลาขาดยาเสพติดนั่นเองนะคะเมื่อเราลงแดงขาดยาเสพติดเราอยากได้ยาเสพติดอันนั้นถูกไหมคะเราก็พยายามจะไปควานหายาเสพติดเพื่อเอามาทำให้เราหายอาการนั้นนะคะแฟนเก่าก็เช่นเดียวกันค่ะเมื่อคุณลงแดงจากการตัดขาดแฟนเก่าแล้วคุณก็ต้องพยายามไปหาเขาให้ได้พยายามโทรหาพยายามติดต่อได้ยินเสียงหรือเห็นหน้าก็ยังดีนะคะเพราะฉะนั้นค่ะควรที่จะลบเบอร์ออกไปก่อนเพื่อป้องกันการเมาแล้วโทรไปนั่นเองต่อไปข้อ5ค่ะเก็บทุกอย่างที่ทำให้คุณนึกถึงแฟนเก่าของคุณนะคะลงกล่องให้หมดค่ะแล้วเอาไปบริจาคหรือเอาไปเก็บไว้ในห้องเก็บของก่อนก็ได้นะคะไปไว้ในที่ที่คุณเนี่ยจะไม่มองเห็นมันนะคะคุณไม่สามารถมองเห็นมันได้อีกต่อไปแล้วรูปคู่ดอกไม้ที่เขาเคยให้ตุ๊กตาแก้วแหวนเงินทองสร้อยต่างๆเก็บลงไปก่อนนะคะเก็บไว้เลยและเอาไปบริจาคก็ดีหรือเอาไปขายมือสองก็ได้นะคะคือที่เมืองนอกที่ฝรั่งเขาชอบทำก็คือแบบเก็บลงกล่องแล้วเอาไปขายมือสองแทนนะคะส่วนอะไรที่มีค่าอย่างเช่นทองหรือนาฬิกาแพงๆก็เอาไปขายเลยนะคะเพื่อเป็น เรียกได้ว่าเป็นก้นถุงสำหรับเราเองนั่นเองนะคะ เนาะเพราะไหนๆก็เลิกลากันไปแล้วนะคะแล้วเราเองก็ตั้งใจจะเดินหน้าแล้วอย่างน้อยก็มีอะไรติดไม้ติดมือไปสักหน่อยก็ยังดีอะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะแต่นัดเองเรียกได้ว่า แฟนชอบบอกว่าขี้งก <laughs> นะคะเมื่อเรางกค่ะเงินก็สำคัญมากที่สุดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นค่ะเราก็ สิ่งของอะเอาไปเปลี่ยนเป็นเงินเพื่อตัวเองจะดีกว่านะคะเพราะไหนๆเขาก็ให้เรามาแล้วนะคะก็ ทำเป็นเงินก้นถุงสำหรับเราในการเลิกลากันไปแล้วกันเนอะอะไรแบบนี้นะคะต่อไปค่ะ ข้อ5ค่ะข้อ6ค่ะหาสมุดสวยๆสักเล่มนะคะเอามาไว้เพื่อระบายความในใจหรือบันทึก กิจวัตรประจำวันในแต่ละวันของคุณการที่ได้เขียนออกไปการที่ได้ใช้ความคิดได้ระบายออกไปนั้นมันจะทำให้คุณเนี่ยดีขึ้นได้อย่างรวดเร็วนะคะ ในเรื่องของกฎแห่งแรงดึงดูดก็เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อไหร่ที่คุณได้เขียนลงไปมันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึกถึงสิ่งนั้นมากกว่าการที่นั่งจินตนาการภาพไว้ในหัว นั่งสร้างวิมานในอากาศนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะ คุณควรที่จะหาสมุดสวยๆสักเล่ม สมุดที่คุณชอบสักเล่มค่ะ เอาไว้ระบาย เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกแย่ เมื่อไหร่ที่คุณรู้สึกดาวลงไปแบบไม่ไหวแล้วจริงๆนะคะ สมุดเล่มนี้จะช่วยคุณได้นะคะ เขียนลงไปในทุกสิ่งที่คุณรู้สึกค่ะ เมื่อได้เขียนลงไปนะ มันจะทำให้คุณรู้สึกโล่งโล่งมากจริงๆนะคะ อันเนี้ยลูกค้านั้นหลายคนคอมเมนต์กลับมาบอกว่ามันใช้ได้ผลจริงๆนะอย่างลูกค้าบางคนที่มาปรึกษาค่ะ แค่ได้พิมพ์เล่าเรื่องราวให้นัดฟัง แค่นี้เขาก็รู้สึกสบายใจแล้ว รู้สึกโล่งขึ้นทันตาเห็นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าดูถูกการเขียนระบายอารมณ์ของเราออกไปนะคะ มันช่วยได้จริงๆนะ ช่วยได้มากเลยด้วย ต่อไปค่ะ ข้อ 7 ค่ะ หา support team ของคุณสัก 2-3 คนนะคะ support team ในที่นี้ก็หมายถึงเพื่อนสนิทของคุณที่คุณสามารถแชร์ทุกเรื่องได้นะคะ ที่คุณสามารถระบายในสิ่งที่คุณอัดอั้นตันใจไว้ให้เขาฟังได้นั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสนิท ญาติพี่น้อง คนในครอบครัว หรือคนแปลกหน้าก็ได้นะคะ คนแปลกหน้าอย่างนัดเนี่ยแหละ <laughs> นะ จริงๆ เพราะว่าคือหลายคนนะคะที่มารับคำปรึกษามาดูดวงหรือมาคุยกับนัดเนี่ย เรียกได้ว่า เมื่อถ้านัดเป็นคนแปลกหน้า นัดจะสามารถมองปัญหาของเขาได้มากกว่าที่เขามากกว่าคนที่อยู่ในปัญหานั้นจะมองเห็น เพราะฉะนั้นค่ะ นัดก็จะสามารถให้คำแนะนำได้มากกว่านะคะ ว่าสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่ควรทำอะไร สถานการณ์ตอนนี้ควรจะเป็นอย่างไรนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นคุณควรจะหา support team ของคุณสัก 2-3 คนแต่สังคมสมัยนี้ค่ะ เรียกได้ว่าเป็นสังคมที่โลกส่วนตัวสูงนะคะ ถ้าคุณหาไม่ได้จริงๆ นัดแนะนำว่าเป็นน้องสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องหมาน้องแมวนะ การที่คุณได้นั่งพูดคุยกับน้องหมาน้องแมวค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกเหมือนคุณได้ระบาย ได้ปรึกษา ได้พูดคุยกับเพื่อนดีๆสักคนนั่นเองนะคะ อย่างนัดเคยบอกไปในหลายๆคลิปแล้วแหละว่าคนเป็นโรคซึมเศร้าหลายคนค่ะ บำบัดได้ด้วยสัตว์เลี้ยงนะคะ น้องหมาน้องแมว นัดแนะนำว่าขอเป็นน้องหมาหรือน้องแมว หรือเป็นกระต่ายก็ได้ ขอเป็นสิ่งที่คุณสามารถจับต้องเขาได้จะดีกว่า ไม่ใช่ปลานะคะ ไม่ใช่นก ที่คุณไม่สามารถทำอะไรด้วยได้เลยนะคะ ปลาเราก็ได้นั่งแค่มองเขาว่ายไปว่ายมานะคะ นัดขอเป็นสัตว์เลี้ยงที่คุณสามารถจับต้องได้จะดีกว่านะคะ แล้วทุกวันนี้ก็เรียกได้ว่าหมาจรจัดแมวจรจัดก็มีเยอะมากนะคะ ไปรับน้องพวกเนี้ยมาเลี้ยงนะคะ เป็นการเพิ่มโอกาสให้เขาด้วยได้บุญด้วยนะ อย่างแมวที่อยู่บ้านนะทั้งหมด10ตัวเนี่ย เรียกได้ว่าเก็บมาหมดเลย <laughs> นะคะ ตอนแรกเหลือ9ตัวแล้วแหละนะ พอตายไป1ตัวเป็นโรคไต ปรากฏอยู่ดีๆวันดีคืนดีค่ะ มีลูกแมว มาวิ่งอยู่ในบ้าน มาวิ่งอยู่ในแถวแถวบ้าน คุณแม่ตาดีมองเห็นอีกก็ไปให้ข้าวให้น้ำ สุดท้ายก็เอาเข้าบ้านนะคะ จาก 9 ตัวก็กลายเป็น 10 ตัวเหมือนเดิมนะคะ ก็เลยตั้งชื่อว่าน้องเทนนะคะ เพราะว่ามาเป็นตัวที่ 10 นั่นเองนะ ต่อไปข้อ 8 ค่ะ ตั้งเป้าหมายในชีวิตของคุณใหม่นะคะ เมื่อคุณมีเป้าหมายค่ะ มันจะทำให้คุณจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้นได้มากยิ่งขึ้น เป้าหมายระยะสั้น เป้าหมายระยะยาว เป้าหมายในแต่ละวัน แล้วทำให้ได้ตามเป้าหมายนั้นนะคะ แล้วเมื่อทำได้ค่ะ ก็ควรให้รางวัลตัวเองสักเล็กน้อยนะ ไม่ต้องเป็นรางวัลใหญ่ๆก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราสามารถทำเรียกได้ว่าเราสามารถทำตามเป้าหมายระยะยาว เป้าหมายใหญ่ได้แล้ว อันนั้นอาจจะตบรางวัลให้ตัวเองอย่างงามไปเลยก็ได้นะคะ แต่ในระหว่างวันค่ะ ถ้าคุณพยายามทำตามแพลนที่วางไว้ได้ ก็อาจจะให้รางวัลตัวเอง โดยการดูซีรีส์ดีๆสักเรื่องก่อนนอนก็ได้นะคะ หรือวันนี้ไดเอท โอเค วันนี้ทั้งวันเลยกินแบบไม่เกินกี่แคลนะคะ มื้อเย็นอาจจะขอน้ำผลไม้หวานๆสักแก้วอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ 9 นะคะ ให้วางแผนทุกวันให้ดีและพยายามทำตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ ข้อ 8 ข้อ 9 อันนี้เรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่เกี่ยวโยงกันนั่นเองนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณมีแผน เมื่อไหร่ที่คุณมีเป้าหมาย มันจะทำให้คุณมีสิ่งที่คุณสามารถยึดเหนี่ยวกับสิ่งนั้นได้นะ แล้วมันจะทำให้คุณเนี่ยโฟกัสไปที่สิ่งนั้นนั่นเองนะคะ มันจะทำให้คุณไม่ฟุ้งซ่าน ไม่สเปะสปะไปซ้ายไปขวานะคะ อย่างนัดตื่นมาค่ะ แต่ละวันก็จะวางแผนไว้ก่อนเนอะ ว่าวันนี้เรามีลูกค้ากี่คนนะคะ วันนี้เราจะทำอะไรบ้าง วันนี้เราจะอัดคลิป เราจะอัพคลิปนะคะ หรือวันนี้จะต้องไปไหน ต้องพาคุณแม่ไปไหน ต้องพาน้องสาวไปไหนหรือเปล่า อะไรพวกนี้นะคะ ในแต่ละวันก็จะวางแผนไว้เลยว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างนะ แล้วเมื่อไหร่ที่ทำแล้วก็เขียนค่าทิ้งไปนะคะ ค่าทิ้งไปเรื่อยๆเนอะ เหมือนทำแบบที่เขาเรียกว่า to do list นะคะ ก็คือวันนี้ต้องทำอะไรบ้าง ทำเสร็จแล้วก็ติ๊กถูกไป ติ๊กถูกไป ติ๊กถูกไปในช่องนั้นนะคะ แต่บางวันก็ไม่สามารถที่จะทำตามแผนที่มีทั้งหมดได้นะคะ เมื่อทำไม่ได้ค่ะ ก็ ย้ายอันนี้ไปไว้ในส่วนของพรุ่งนี้แทนนะคะ เพราะกิจกรรมบางอย่างมันกินเวลานานกว่าที่เราคิดนั่นเอง ไม่ผิดเลยถ้าคุณจะทำตามแผนที่วางไว้ไม่ได้นะคะ ไม่ผิดเลย ไม่ต้องรู้สึกผิดกับตัวเองว่า โอ๊ยตายแล้วฉันทำไม่ได้ ไม่เป็นไรนะคะ ย้ายไปวันพรุ่งนี้หรือย้ายไปอาทิตย์หน้าอีกทีก็ยังได้นะคะ ชีวิตเรายังมีเวลาอีกเยอะนะคะ ยังมีเวลาอีกยาวไกล เพราะฉะนั้นแบ่งๆกันไปนะคะอันนี้เป็น 9 วิธีการเตรียมตัวก่อนที่คุณจะเข้าสู่โหมดการเยียวยาตัวเองนั่นเองนะคะ อันนี้เอามาจากหนังสือที่นัดเขียนเองนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ด้านล่างค่ะ มาสั่งซื้อกันได้นะคะ ในราคาเล่มละ 390 บาทนะคะ เป็นอีบุ๊ก เนาะก็อีบุ๊กหลังแจ้งโอนแล้วค่ะนะจะส่งเป็นไฟล์ PDF ให้ก็เอาไปปริ้นเองก็ได้หรือว่าจะอ่านในมือถือก็ได้อย่างที่นัดอ่านเมื่อกี้นัดก็อ่านจากมือถือนะคะไม่มีไฟล์เป็นกระดาษของตัวเองนะเพราะว่าทุกอย่างเป็นดิจิตอลหมดสมัยนี้เนาะอ่ะก็ในหนังสือเล่มนั้นค่ะก็จะมีวิธีการที่จะทำให้คุณเนี่ย move on ได้อย่างมีประสิทธิภาพวิธีทำให้คุณเนี่ยสามารถก้าวเดินออกไปได้โดยที่แบบว่าเรียกได้ว่าเคลียร์ตัวเองนะคะซึ่งวิธีพวกนี้ค่ะนัดพิสูจน์มาแล้วว่าทำได้จริงนะและใครหลายๆคนที่ใช้ไปก็เรียกได้ว่า move on กันไปได้ทั่วหน้าแล้วนั่นเองนะคะอ่ะสำหรับใครที่กำลังพยายาม move on อยู่นะคะก็ พยายาม9ขั้นตอนนี้พยายามทำให้ได้ก่อนนะคะเมื่อไหร่ที่คุณทำขั้นที่1 2 3 4 5ได้แล้วเนี่ยคุณจะรู้สึกโล่งมากๆนะคะแล้วเมื่อไหร่ที่คุณ move on จากคนคนนี้ไปได้ค่ะคุณก็จะเปิดรับแต่สิ่งดีๆเข้ามาให้ตัวเองแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้ค่ะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะต้องขอขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย